โอเคครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมปริญนะ อยู่กับช่อง PRiN&PLAi ก็วันนี้ก็จะคึกๆหน่อย จะคึกๆหน่อย จะคึกๆหน่อย เนื่องจากวันนี้ T-Pop Stage นะครับ ถึงคราวของวงที่ผมชอบ วงที่ผมชอบ วงที่ผมชอบก็คือ Red Spin Red Spin แต่ว่าวันนี้ผมกลับมาเร็วก็เลยแบบนั่งเลื่อนๆดูคอมเมนต์ว่าแบบเอ้ยมีวงอะไรที่มีคนแบบขอให้ทำแล้วแบบน่าสนใจก็จะมีวง Rise กับ TREASURE นะ วง Rise เป็นวงจากจีนจากจีนจากจีนแบบ เราก็รู้ๆกันอยู่ใช่ไหมว่าช่องเรามีปัญหากับช่องจีน ไว้วันที่มีเวลาเยอะหน่อยละกันแบบไม่รีบมาก วันนี้ครับเราจะมา react เพลง อืม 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 คือมันเป็น M สามตัวนะ ของวง TREASURE นะ มีคนขอเข้ามาแหละ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันแต่ก่อนไปดูกันนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ โอเคป่ะ ไปดูกัน ผมบอกก่อนนะว่าวง TREASURE ผมไม่รู้จักจริงไม่เคยดูมาก่อนเลย ไม่เคยรู้จักวงนี้มาก่อนเลย ไม่รู้ว่าเพลงที่เขาแนะนำมาจะทำให้ผมประทับใจแล้วแบบไปทำต่อหรือเปล่านะ อันนี้ต้องวัดดวงกันปะอืมอ่าชื่อเพลง Treasure Treasure อ่าไม่ใช่เพลง เพลงภาษาเกาหลีมั้ง ไม่รู้ดิ อันนี้ท่อนแรปเป็นภาษาอังกฤษ อุ้ยแต่เต้นเก่งมากเลยเอาจริง อ๋อ เออ member เยอะเหมือนกันนะ อืม sound electronic music คือแบบรัวมากเมื่อกี้ ตัดกับทำนองเดิมมากเลยอะเมื่อกี้ คือทำนองเดิมอะผมมีความรู้สึกว่ามันคล้ายๆแบบเพลงอียิปต์อะแบบเรื่อยๆอะแล้วไปเรื่อยๆแบบตาม beat ไปเรื่อยๆโหแล้วเต้นกันแบบมุมกล้องก็โหดนะ เต้นเหมือน robot ด้วยอะแบบมีแบบเต้นหลาย step มากเลยอะ อืมมีเบรกจังหวะด้วย อืม วิสาวแปลกอยู่อ่ะเอาจริง อุ้ยต่อตัวด้วย มีต่อตัวแบบหนึ่งหนึ่งด้วยอ่ะ อุ้ยคนนี้เท่จังเลย ไว้ผม dreadlock จริงปะเนี่ย โอ้โหดุอ่ะเต้นดุมากจริงนะผมว่า แบบจังหวะมุมกล้องซูมเข้าไปแล้วแบบเต้นกระแทกอัดกล้อง อืม อุ้ยตอนหลังเดือดมากโอ้โห อ่าโอเคครับก็จบไปแล้วนะสำหรับเพลงอืมของวง TREASURE นะเฮ้ย beat แบบ ตอนแรกอะรู้สึกแบบมีความรู้สึกแบบเหมือนมีกลิ่นอายของเหมือนแบบ อียิปต์อะมันแบบตื้อไปเรื่อยๆแล้วก็แบบมีจังหวะเพลง อิเล็กทรอนิกส์อะแบบอัดเข้ามาแบบรัวปั๊บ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 คือแบบแปลกมากแบบ sound แบบทำนองแบบ beat แบบน่าสนใจมากถ้าเต้นคือแบบดุมากมีหลายแบบมีเหมือน robot มีเต้นเหมือนหุ่นแล้วก็มี เต้นเหมือนเบรกแดนซ์แล้วก็แบบมีหลายๆอย่างผสมอยู่ซึ่งดูแบบมีความน่าสนใจนะแล้วก็แล้วก็ production ถ้าสังเกตอ่ะจะมีแบบค่อนข้างหลาย location แต่ว่าผมมาชอบมุมกล้องมากมุมกล้องที่แบบจังหวะแบบคนเต้นเต้นเต้นพุ่งใส่กล้องแล้วกล้องก็พุ่งใส่หาคนเต้นอ่ะคือแบบ หูมันทำให้แบบดุขึ้นมากจริงๆนะก็สำหรับผมก็ประมาณนี้นะใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้หน่อยละกันว่าคิดเหมือนผมหรือเปล่าผมชอบแฟนคลับของแต่ละวงมากเลยคือแต่ละคนก็จะมาพิมพ์ข้อมูลต่างๆแล้วผมก็มานั่งอ่านก็แบบเพลินๆดีนะแบบเออเราจะได้รู้จักวงอื่นๆว่าวงนู้นวงนี้เป็นยังไงก็ขอบคุณมากเลยสำหรับคนที่คอมเมนต์มาก่อนหน้านี้นะก็สำหรับผมก็ประมาณนี้ครับก็ใครอยากให้ผมทำเพลงอะไรก็ขอมาได้แล้วนะ ใครอยากให้ผมทำเพลงอะไรก็ขอกันเข้ามาได้นะครับแล้วก็คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรฝากติดตามหน่อยแล้วก็อย่าลืมไปดูนะ Red Spin T-Pop Stage อี พี ที่สิบสามโอเคไว้เจอกันบาย